านกับหลานไม่ยิ่งดอก
โอเค
สวัสดี
ก็
ยายต๋องสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะพ่อใหญ่ตอง
สวัสดีคุณตา
ครับ
สวัสดี
ต๋อง
สวัสดีครับสวัสดีคร
ค่ะ
เออ
สวัสัดีค่
บ
ดีไม่แห้งทุกคน
ะผู้ใหญ่ต๋องนะคะ
ครับ
ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะคะ
เออ
ปู่ฤาษีต๋อง
FC
หรือว่าพ่อใหญ่ต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้า
โอ้สามซื้อมันตัว
ค่ะ
ในหมองนี้ป่าช้าเด้
อืม
เออ
ปราสาท
เราอยู่มายี่สิบกว่าปีสามสิบปีแล้ว
ค่ะ
อืม
กำนันก็อยู่นี่ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่นี่ผู้ช่วยหยังอยู่นี่หมด
อยู่ป่าช้า
อืมหัวหน้าหัวหน้าพีก็อยู่นี่
เป็นหมู่ หมู่บ้านผี
เออ
เป็นหัวหน้าพีก็อยู่นี่
เป็นหัวหน้าที่ก็นี่คนเขาจำก็อยู่นี่
อืม
เรื่องหมด
มาตามตัวเลขแนวทางของปู่ฤาษีต๋องเป็นประจำแต่งวดที่แล้วบ่ได้มา
ครับ
เป็นจังไดปู่งวดที่ผ่านมานี่เป็นจังไดฝันดี
งวด
เออฝันดีอยู่
ตีเป็นเลขถือบ่
งวดนี้ฝัน
หืมเอางวดนี้เลยติ
เออ
เอา
งวดที่แล้วที่ว่าได้
ฝัน
เก้าสอง
ตัวนั้นแม่เก่าสองอะแม่ของยาย
เออ
เอองวดที่แรกก็เก้าสอง
ตอง ครับ
คือมันสิไปนับข้องเก่ามัน
อืม โอ
อืม้
บ่ได้มาเสียดาย
ก็นับข้องเก่าเก่าหนึ่งได้บาทนี่
อะ
เก้าสองเก้าหนึ่งได้แต่เก่ามันออก
อืม
อืม
งวดที่แล้วเก้าสองบ่พ่อ
เออเก้าสอง
ไปจะไดมาจะไดเก้าสองพ่อ
โอ้ยเขาสองก็ฝันเห็นพออยู่หัวเฮา
อืม ความฝันบ่ค่ะ
เออ ความฝันเก้าสองอัน
ค่ะ
ฝันว่าได้เผาพออยู่หัวนี่สองเทีย
อืม
ค่ะ
เออพอภูมิพลเฮาเนี่ย
ครับ
เอาเผาไปแล้วทำไมที่ได้เผาอีกเห็นไหมที
ค่ะ
ราชการที่เก่าเฮานี่นะ
เออราชการที่เก่า
โอ้ฝันว่าได้ไปเผาเพิ่น
เออได้ไปเผาเพิ่นบาทนี่ก็งวดหลังอะมัน ได้เก้าหนึ่งเก้าสองนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
บัดงวดหลังมาบัดออกเก้าหนึ่งจังเสีย
อืม
อืม มันมักสิออกถ้าฝันแบบนี้เนาะ
เออ
เอาผ่านไป
มัก
งวดที่แล้วบ่ได้มา
งวดที่แล้วบ่ได้ฮอดทายพี่น้อง
เอางวดนี้ฝัน ฝันเราไปงวดนี้
วันนี้ก็ฝันว่าหมากินหลานยังแต่กระดูกสิไปเอาหลานไปเห็นแต่กระดูกกองเอาเนาะ
มาแบบไหน
หมากินหลาน
หมาหมาเจ้าของนี่ละ
กินหลาน
เออยังแต่กระดูกกองเอาเนาะว่ะ
ฝันว่าหมากินคน
เออ
อืม
หลานน่ะหลานไม่ยิง
หลานสาว
โอ้หลานไม่ยิง
เออก็เลยตีสี่ศูนย์
โอ้หลานสาวจะขวบค่ะจะขวบ
อืม
มันนี่ได้ขวบหนึ่งคือสองนี่ละอยู่ระยะนี่ละ
อืม
โอ้หลาน
อืม
เอา
ฝันทำนี่บ่ฝัน
เออ บาดนี้ก็ฝันเห็นกับแกสองหัว มีหกขา
เอา
หืม
เออเต็กหกสองบัดนี้
กับแก่สองหัว
อืมหกสอง
กับแก่สองหัวหกขา
เออ
เลยตีเป็นหกสอง
หางเดียว
ฮะ
มีอยู่หางเดียว
มีหางเดียว
หางเดียว
เออ
ฝันเห็นกับแก้
สองหัวหกขา
เออ เออสองหัวหกขา
หางเดียว
อืม หางเดียว
สองหัวหกขา
จังได้ละบาด
กันตียานั่นก็
หางเดียว
อ๋อ
สองหกหนึ่งว่าซั่นตัว
นั่นแหละ
ก็สองหกกันแล้ว
โอ
เราตีสองหก
้
ที่สองหกกันแล้วมันสองหัวอันนี้ที่หัว
ตีตัวใดพ่อ
ตีหกสองว่ะ
ตีหกสอง
เออ
อันหางเดียวว่าตีใช่น้ำเด้นี่
ฮะโอ้หางเดียวพอตีมันก็หกหนึ่งเท่าที
นั่นแล้ว
เออ
หนึ่งหก
อ๋อ
อืม
สองหกสองหกหนึ่งไปเสร็จแล้ว
เออสองหกหนึ่งไปสามโตลูก
สองหกหนึ่งหนึ่งหกสองได้อยู่บ่พ่อ
เออ
เออ เป็นเป็นเลขสามโต
ค่ะ
อันอันสองตัวนั่นฝันเห็นหมากินหลาน
เออ
หมากินคน
หมากินคนว่าที่มาเอาหลานมาเทนแต่กระดูกกองเอาเนี่ยตาย
หลานนี่เป็นผู้หญิงเราเลยตีเป็นสี่
เออ ตีเป็นสี่สี่ศูนย์
สี่ศูนย์เอาเขียนพิมพ์เลยลงพิมพ์จะได้โชว์ให้ FC ดูนะครับเพราะงั้นตองนี่เราฝันแม่นเด้อหลังเทียบ่แม่นความฝันเด้เราเหลียวขึ้น
นี่แค่นั้นเลย โอ้ยแต่กี้เขาก็ว่าเขาที่มาให้ตลอดปี
อืม
มีโชคตลอดปีมันก็ได้มาจนตลอดปีของเขาอีหลีอ่ะ
อืมอันผีเชี่ยวมาหาจักเทียบ่เดี๋ยวนี้
โอ้มือหนึ่งมาไม่ยิ่ง
โอ้มาอยู่บ่
มา โอ้ยมาหาแต่ตนเราพอเห็นแต่เสียพออยู่กันนะว่า
อืม
อืม
มาจะได้แล้วว่าซั่นดอกอันผู้อันเขามาเอาเหล็กก็ได้หลายก็เลยบ่ได้ถามเรื่องเลขกันนะ
อืม
แล้วเว้ากันไปกันมาเอาเลยย่างนี้ไปนี่มันก็แล้วเลย
มาหาซื่อๆบ่ได้เลขตัวนี้
เออ
อันเซี่ยวอันนั่นเนี่ยอันบ
นี่
บักกิมมี่อิหยังว่านั่นไหม
แล้วนั่นหมอนั่นมิตรที่เลวะ
มีซีดีเลย
เออ
บ่แม่นกลับไปอิสราเอลหรอบ่ไปลบหรอวะกิมมี่ไหม
ย่านมันไปพุ่นละ
เอาพ่อใหญ่ตองมีตัวไหนนะครับ
โอ้ย
นี่เท่านี้นะได้เท่านี้
ตัวไหนครับ
ได้เท่านี้ แล้วตีให้เท่านี้
อ่า
มีมีสี่ศูนย์หกหนึ่ง
เออ
หกสองแม่นบ่
เออหกหนึ่งหกสอง
อืมถือบ่นี่
เออ เออสี่ศูนย์
อืม
เออสี่ศูนย์ศูนย์สี่ไปสั่นละ
สี่ศูนย์หกหนึ่งหกสองเนาะ
เอาไปกลับเอา
อืม
สามโตมีบ่ครับพ่อ
เออสามตัวอันนั่น
สามตัวตัวเดียวนะ
สามตัวกับหนึ่งหกสองไอ้สองหก
เอามาแม่นไอ้กับแก้
เออกับแก่
อืม
กับแก่
ครับแก้
กับแก้
เอ้าแก้เกตได้ดูเนาะ
สองหัวหกขา
ฮะ
สองหัวหกขาแล้ววัน
กับแก้กันตีเป็นเจ็ดนี่แหล้ว
อืม
เจ็ดสองหกเนาะ
อืมเอา
ถูกต้อง
เอา
ลองไปเบิ้ง
อืม
ตีให้เราเลยตีให้
เออ
เอากับแก้เนาะ
อืม
เอา
เจ็ดสองหกครับอาจารย์
เอาเขียนไปเลย
ตัวเดียวพอ
เออเท่านั้นจบ
เท่านั้นจบแล้วว่า
จบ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 
เออ อืมเอาให้ยังน้องมาทีเนาะ
อ่าเขียนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า
เอาให้เราให้ไปเลย
เราที่เขียนลงดินที
เออให้เราเขียนลงไป
อืมมันก็เขียนก็ได้เนาะ
อืม อีพ่อเฮ็ดหยังบัดนี้พี่น้องเอาเบิ่งก็ดู
เอาเอาเขียนให้เราเขียนให้เบิ่งหน่อยกำลังกวดแล้วบาดนี้
เออ
กวดแล้วกวดแล้วพี่น้อง
อยู่ดีๆเพิ่นก็กวาดพี่น้องเบิ่งก็ดูพ่อเพิ่น
อืม มันหกแล้ววะเราเคยกวดเนาะ
มันหกบ่
อืม
อืม
หก
มันบ่
ว่า
มันหกมันหก
มันบ่แปลนเนาะ
นี่แต่เก่าเราเขียนลงดินให้นี่
อืมอืม
บ่มีพลาดเด้
นั่น
นี่เขียนแล้วพี่น้องเขียนแล้ว
อ๋อ
ตัวใดเนาะบาด
แต่ลืมไปเด่นเอาหนังสือมา
นั่น
โอ้
นั่น
อืม
เขียนสามตัว
เอา
เจ็ดสองหกดี
เดี๋ยวเราจะเขียนให้
อืม
นี่
เอาแล้ว เอาแล้ว
ทีมงานเราเขียนแล้วแล้วทั้งคุณ
อืม
เอาแล้ว
อันนี้เราเขียนลงดิน
อืม
เฮ้ย
ชัดบ่ละนั่น
เจ็ดสอง
อืม
อืมนี่หก
อืม
หก
อืม
เจ็ดสอง
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
เจ็ดสอง หกนะคะ
เอาเอาหมองใดเนาะบาด
เจ็ดสองหก
FC พ่อเขียนให้เจ็ดสองหก
เรียกยังกับบัด
อ้าวไม่ชัดเลย
โอ้สี่
อืม
สี่ศูนย์
ศูนย์
สี่ศูนย์
อืมไกลจะไว้บาทมัน
เจ็ดสองหกแล้วก็สี่
อืม
เอาไกลไป
กินเนี่ย
ศูนย์
เรื่อยแล้วครับเอา
มันตัวน้อยเนาะ
อืม
สู้หน่อย
อืมมันตัวน้อยนี่ก็กินที่เนี่ยที่ไหลนะ
เจ็ดสองหกสี่ศูนย์
อยู่
อืม
เจ็ดสองหกแล้วก็สี่ศูนย์นะคะ FC
ยังกับบัดหก
หกหนึ่ง
หนึ่ง
ตามไปตามไป
ตามเบิ่งตามเบิ่ง
อืมเอา
เอา
เอาเขียนลงดินหรอก
เอาให้คักๆโลด
เขียนลงดินหรอก มันแน่นมันขังแล้ววะ
มันจังขังสอง
หกสอง
สอง
แม่นบ่
อืม
หกสอง
หก
หก
สอง
หกหก
สอง
หกหนึ่งหกสอง
สองดิ เอาเอาไหมเอาไหมไหม
เอาไหมเอาไหมเอา
เอาไหมเอาไหม
มันจะออกเลย
อันนี้คือ
เอาเอาให้เน้นๆเลยเน้นๆเลยหก
หก
โอ้กระดานดำเนี่ยมันคือ
อืม
กระดานดำ
แผ่นนี่เนาะ
กระดานดำ
เนาะสองที
หก
หกสอง
สองโอ้ยคันเบิ่งยังสี่มันก็บ่ค่อยชัดแล้วเนาะเอาเดี๋ยวเขียนให้เบิ่งไม่ชัดๆ
อ่ะมาที่ มาโชว์มาโชว์ มาโชว์
เอาอีหยังอ่ะ
อือเอามึงเขียนซ้ำอีก
ย่ำย่ำ
เออ
ย่ำ
เราว่าว่าบ่ชัดเราเขียน
ย่ำตัวนี้
บ่คัก
เออ
โอ
ให้เบิ่งไหม
เออ นี่ โอ้ มือของมันคักแห้งไปเต็ม
้
เออ
เอา
อีหยังอ่ะ
หก หนึ่งแล้วนั่น
หนึ่ง
หก
หก
หนึ่งหกสองอันนั้นมันยังสี่ศูนย์
ศูนย์สี่
อืมเขียนกลับไป
สี่
สี่
เขียนกลับหลังเอา
ศูนย์
ศูนย์นะครับ
เขียนกำลังเตะ
เพิ่นว่าหายไปกลับนะครับ
อันนั้นอันสามตัวได้อบาทนี่
สามตัวเอา
ที่แรกไปหน้านะครับ กลับหลังนะครับอันนี้
หกสองเจ็ดโอ้
นั่นเจ็ดสองหกสี่
เอา
อ๋อ
ศูนย์หกหนึ่งหกสองแค่นั้น
เจ็ด สอง หก
พูนทีมงานเขาเขียนไว้แล้ว
สี่ศูนย์หกหนึ่งหกสองเอาเอาพ่อใหญ่ตองคุณเนอะ
เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆให้ไงต้องถือโชว์ให้แน่ครับ
ถือให้เพิ่นเบิ่งแน่นั่น
เจ็ดสองหกนะคะ
เอานี่
อืม
ของแท้น่ะเอา
FC
เพีย
ของ
ของ
ของแท้
แท้บ้าน
ของ
มา
ของ
แท้อยู่นี่
เอาเป่ากระถาใส่ในพ่อใหญ่ตอง
เป๊ะเป๊ะ
เออ
เอาเป๊ะเป๊ะเด้อ
เอาเป๊ะเป๊ะตัวเป๊ะเป๊ะเลย
อืม
ออกแท้
นี่ละนี่ ในความฝันน่ะงวันนี้ละ
อืม
ตัวนี้ป่ะพ่อ
เออท่านี้ละนี่ มีท่านี้
หายเท่านี้บ่
มี
เออ
มีตัวใดแน่พ่อ
เจ็ดสองหก
เออเจ็ดสองหกสี่ศูนย์หกหนึ่งหกสอง
อืม
ค่ะ
เอานี่เอาแคปพี่น้อง
เอาเบิ่งนี่นั่น
ชัดเจนนะพอเนาะ
อ่าครับ
นั่น
อืม
อ่ะคุณตาต๋อง
ดูดจักหน่อยหนึ่งครับทั้งนี้
แคปหน้าจอนะคะ FC เฮงเฮงปังปังๆรวยๆเด้อพี่น้อง
สี่ศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดสองหกเลขสาม
พ่อใหญ่ต๋องนะครับ ฤาษี
ฤาษี
ตัว
ต๋อง
ต๋อง
หรือว่าผู้เฒ่า
ฤาษีตองเฝ้าป่าช้า
เฝ้าป่าช้า
ผู้เฒ่า
ครับ
อ้าวหันมาทางนี้หน่อย
ต๋องเฝ้าป่าช้านะคะ FC
อ่ะ
เอา
เออ ชัดเจนชัดเจน
เจ็ดสองหกสี่ศูนย์หกหนึ่งแล้วก็หกสองหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดเด้อพี่น้องมันหมานทุกคนค่ะ
สาธุ สาธ
สาธุคุ ่ะ
งวดที่แล้วเก้าสองเต็มเต็ม
โอ้
โอ้ชัดเจนเลยบาทนี้
นี่ยังอ่ะ
อ๋อบานี่
ไงเถอะเนาะ
เจ็ด
ฤาษีตองเข้าป่าช้า
ตัวบักใหญ่เลย
ปู่ฤาษีตองนะคะ FC
อืม เขียนลงดิน ย้ำไหนออกย้ำนั่นนะครับพี่น้อง
สอง
เขียนย่ำใดออกย่ำนั่นนะคะ
เลขยังเลขสองบ่
อืม
เจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ด
สอง
โอ
สอง
้
สามโต้ตัวนี้
โอ้หก
หก
กาไหมเนี่ยดีเถอะ
กาใหญ่
เจ็ดสองหกเลขสองโต้ด้วยครับ
เจ็ดสองหก
เจ็ด
สองตัว
ได้แต่
สองหก
บัดนี้ครับ
ปากกามเนี่ยเนาะ
เออ
ฮะ
สอง
สองหก
ปากกาคือคักแท้
ตัวเขียนเขียนหมองไหนครับสองตัว
ฮะ
สองตัวเอาที่นี่
สองโต้
เอา
เอาลงใต้เบิ่งเนาะ
เอาโอ้เราเขียนเอาลงใต้แล้ว
โอ้เสียลงใต้
เอาตอน
วะ
เอา
นั้นก็ได้
ฮะ
เอา
ตอนนี้
อืม
เอาเอาเอาเราเขียนใส่ก็เขียน
เอานั่นละเออ ยังไง
อิหยังก็สี่ศูนย์
อ้าว
โอ้
หืม ตัวได้พ่อ
ตัวใหญ่ๆเลย
เจ็ดสองหก
อึบ
หยุด
กับ
อืม
เลข
อึบ
สี
สี่เด้อพี่น้อง
สี่
่
เลขสี่
อึบ
อืมบาน
โอ้
เอา
ศูนย์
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 เอาคอแห้งๆ
ชัดเจนนะ
ชัด
ตีไว้
ครับอันนี้
เลย
เลยคุณยาย
เอาเลยนี่
ตีไว้ตีไว้ตีไว้ตีแห้งๆเลย
ฮะ
สี่ศูนย์นี่
ให้อยู่ไว้
อ๋อ
สี่ศูนย์เรามักแข้ง
หกสองเอามักทั้งนี่ละนี่
ฮะ
มักตัวใดพ่อ
ตัวไหน
สี่ศูนย์นี่ก็มักคือกัน
สี่ศูนย์
อ่า
สี่ศูนย์
อ่าอันนี้ก็มัก
ตัวใดน่ะตัวนั้นน่ะ
เออ
เจ็ด
เออ
สองหก
นี่
ไหนตัวไหน
เจ็ดสองหกกับสี่ศูนย์พี่น้องชัดเจนแล้ว
เจ็ดสองหกแล้วก็สี่ศูนย์นะคะ FC
เห็นบ่ เจ็ด สองหก
ครับ
เจ็ดสองหก
แล้วก็
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
เจ็ดสองหก
เห็นบ่พี่ตอง
เออ ได้เท่านี้ละ
โอ้เอา
แล้วก็สี่
ได้เท่านี้ละ
เท่านั้นบ่ยังตอง
เท่าไหร่เตี้ย
ศูนย์
เอา
สี่
โอ้
เอา
ศูนย์
เมียน
สกัดไปเลย
เอา
เธอเลย
เจ็ดสอง
นี่
ออกโอ้
หก
ออกออก
ออกออกแล้ววะ
เอาเลย
ออกออกออก
ออกออกอยู่
อันนี้ล่างอันนี้
ออกออก
ฮะ
บน
โอ้
อืม
เจ็ดสองหกบน
เจ็ดสองหกบน
เออบน
ล่างสี่ศูนย์
เออครับ มาตามให้แล้วเด้อ
สามสองเก้า
มาตามให้แล้วเด้อค่ะ FC นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะสามสองเก้านะพี่น้องเนาะ
ตามให้แล้วนะครั บ
สามสองเก้าจะเขียนยังไงไม่เขียนให้บอกกันเลยเขียนว่านี่
มี FC ถูกนะคะท่านผู้ชมวันนี้พ่อใหญ่ตองนะคะเขียนตัวเลขให้นะคะ
วันนี้เราเขียนยาวๆตัวยาวๆเด้ เออ
งวดที่แล้วผมเขียนจังซี่
เอองวดที่แล้วเอองวดที่
เจ็ดสอง
โอ้งวดที่
แล้ว
หกนะคะ
แล้วเขียนจังซี่บ่
แม่นี่งวดที่แล้ว
เจ็ดสองหกนะคะ
อ๋อ
แล้วก็
นี่งวดที่
อ๋องวดที่
สี่
แล้วนี่
แล้วเขียนจังซี่
ศูนย์
นี่งวดที่แล้วเด้อนี่
สามอะไรยังนี่สามสอง
อืม
สามสองเก้า
เก้าโอ้งวดที่แล้วเขียน่จัง
นี
งวดที่แล้ว
ซี่เลย
แม่นนี่งวดที่แล้วนี่
แตกสามตัว
งวดแตกสามโต้ครับ
สามสองเก้านะคะ FC
แต่งวดนี้นะครับก็คือเจ็ด
งวดที่แล้ว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ